สวัสดีครับ นี่อยู่กับผม JAMECRAFT JC วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Rise นะครับ ก็ทำไมถึงมาเล่นภาคนี้ เอาเป็นว่าอยากเล่นมากๆในการที่มีข่าวว่าเขาจะมีตัวของภาคใหม่ที่กำลังจะมาเนาะตอนนี้มันก็ อดไม่ได้ที่จะหวนสู่การล่ามอนในโลกนี้นะครับ ก็รอบนี้เราเลยเลือกของตัวเด่นๆหน่อยนะครับ ก็คือนากาคุก้า นะครับไวมากนะครับ แล้วอาวุธที่เราใช้เนี่ยเป็นอ่า ค้อนนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะเออจะร่วงจะร่วง อันนี้ยังไม่ทันเจอกันเลย อ่าอาวุธที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นอาวุธตัวของเขาเนาะก็แต่ก็มาล่ากันเนี่ยว่า เผื่อจะได้ของอย่างอื่นไปด้วย โอเค บินไป ไปบั๊กก็ยังมีอยู่ ด้วยความเร็ว เราก็ วิ่งไปไปเข้าไปให้เร็วที่สุดมาแล้วจังหวะนี้ ไกลมากเลย อยู่ไหนอ่ะ สวัสดีจ้ะหนึ่งสองสามแปะเรียบร้อยไม่โดน แบะแบะแบะว่าแล้วเชียวจังหวะนี้พ่นไฟไปเอ้ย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 โดนไหม ไม่โดนไม่โดนดิไม่โดนจังหวะนี้ซิกแซกซิกแซกเฮ้ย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  ลงหนลงหน ไม่หนโอ้โห โอ้โห หางหาง อืม เฮ้ยหน้าเต็มเต็มแต่ไม่เจ็บนะ จริงๆอ่ะอาวุธค้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วนะ อืมโดนเต็มเต็ม หน้าแอบจะมึนน่าจะมึน แปะเข้าหน้าเต็มเต็ม จังหวะโดด ซ้ายตลบโอ้โหเลือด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  เลือดเออ กินกินกิน อย่าอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งโอ้สไลด์โดด ว้า ว้าเขาเร็วมากนะ มันเป็นตัวที่เร็วมากเลยโอ้หางขว้างยิงสองตลบ จังหวะนี้ผมว่าโดน ตาแดง ดุเหรอดุดุเหรอเฮ้ยดุเหรอ ดุคอมโบคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็หมุนติ้ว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 ปึ๊บ กดแซดเป็นท่ารวมจากว่านี้ตบหัวโบะเข้าให้นะครับ แต่ก็ลุกมาได้เยี่ยมจริงๆระวังจังหวะนี้หาง ตบสวน นั่นไปเล็งที่หน้าค้อนเนี่ย the best ในการสตันมอนแน่นอนที่ผมเล่นนี่ท้าทายตำนานเอ้ยหลบยากหลบยากหลบยากพยายามเล่น safe safe นะครับถ้าเกิดเห็นเลือดเลือดเหลือน้อยเนี่ยพยายาม อ่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมี concept ตัวนี้เยอะแค่ไหน พยายามฮิวอยู่หลังอ่าหมาหมาเรานะครับ อ่าเห็นไหม อันนี้เขาเริ่มหนีแล้วหรือเปล่า ตีเลยครับตีกันซะเจ็บเจ็บแน่ๆโอ้ย จับยกบิน ขี่ครับ อันนี้เราให้มอนแบบตีกันได้ด้วยนะอืมชนไปครับ ตอง attack ตอง attack light attack light attack เออ เออสตอง attack เออ ไม่มี ต้อง light attack ไม่โดนสักที เอ้ยตีไม่โดนกัน light strong attack โดนแน่อืม finish him เออ เออมันโดนไหมนะถามจริง ก็อยู่ แพ้เข้าหัวเขา เอ๊ะ มา ตรวจได้ด้วยเป็นไง แพ้ มาโดนเถอะขอร้องล่ะ ก็แค่เดินน่ะฉลาดไปแล้ว เดินมา อย่างเงี้ย ไหน โอ้ยจะตายเพราะอีกตัวเนี่ยแหละสตันเลยครับจังหวะวางหลุม นกก้ามาจากไหนก็ไม่รู้ อะไรของพี่แกก็ไม่รู้ งงโคตรงงอ่ะ เออ งงนะครับตอนนี้ เล่นอะไรเนี่ย เจอแต่แปลกๆ จบไปแล้วด้วยดี ถ้าเกิดคุณชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆอันต่อไปนะครับถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกไว้กันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้ววันนี้ให้เจอกันบ๊ายบาย